สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเะครับเหลี่ยมที่ท่านกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับเป็นเหลี่ยมเดียวครับเลาะวางเต้จุฬากับน้องเชียร์สนสยามครับเหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมแรกข้ามหัวแปรกันเท่านั้นนะครับสวนหัวลูกแรกไม่ได้นะครับเต้ได้เสียก่อนครับน้องเชียร์ลากมาครับเชียร์มงโดนเต้เกี่ยวได้ครับเต้ต้องแก้ไขไปแล้วครับเชียร์รับลูกแรกสวยงามครับ ถือว่าน้องเชียก็ถือว่าเป็นเหลี่ยมถนัดนะครับตแต้มศูนย์ต่อศูนย์ครับน้องเชียเสิร์ฟเสิร์ฟมาครับเตะรับลูกแรกไม่ดีเท่าไหร่ครับลากไปน้องเชียรับสบายครับลูกนี้ครับหล้นครับเอายังอยู่ครับยังไม่ตายครับน้องเชียต้องแก้ไขมาครับไม่ข้ามครับ เบาเพราะเบาๆไกลบพไกลเพราะไกลเดี <Wow. S 2> wow. ๋ยวมีเด <The> ็กและเยาวชนดูอยู่ดูไม่ดีครับท่านยังอยู่ที่ศูนย์ต่อศูนย์ครับเตะเสือไปครับเชียร์รับไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่ยังลากสวยครับโบกมาฮอดๆไปจะพันหน้าห่าลอยจิ้มๆเขาดีที่เราเชื่อพันยามไปบอกว่าอร่อยจริงใส่ก็อร่อยว่ะ เออตัดเลยเออเออเพราะว่าเกเาเยเออเรว่าจะพาอกไหโอเคตนันเด้อเออทางไหนเดิกันเราอีกทีเตเตทางไหนแบงไน่นิเตะทางไหนแบงไน่รเาคนละอ่ไอบไอ้จำนอกเาหาอยเฮ้อเ่าไหนบอเอาเีเรอเ้เยาวาเอเ คือขาง็อายุสอที่เหลือไปแบงสาม้อยอเสยขอโทษครับเมื่อสักครู่แอดมินกำลังเทียอยู่ครับไปห้าร้ศูนย์ศูนย์ครับเตยลากทางครับแต่ยังม่งได้ดีครับโอ้ยเป็นอะไรสวนกระชับที่ะีล่ะราคาราคาเร็ เออพี่เบ้งเขาบ่าหายไร้สนด้วยครับครับน้องเคียบ่าหายไร้สนด้วยครับลูกออกครับได้ครับบรรทุนได้ครับเตยจุฬาขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ครับเตยเ์ฟตัดขวาไปน้องเคียบรับลูกแรกสวยงามครับปากมาหม่งเฉือนได้ดีครับ ศูน <Okay>, okay. ์ต่อหนึ่งครับน้องเชียร์เป็นฝ่ายเสิร์ฟครับเสิร์ฟตัดขวามาลูกออกครับ okay. Okay. หนึ่งต่อศูนย์ครับเต้จุฬาเป็นฝ่ายเสิร์ฟเสิร์ฟยอดมาน้องเชียร์รับสวยครับลากค่อนข้างทางครับโบวมาเต้ยังเปิดไว้ได้ครับโ oh, oh, อ้โหลูกสองเต้ยกต่ำครับ <Okay. S 2> เต้ยกสูงไเต้ 0-1นนครับน้องเชียร์เป็นฝ่ายเสิร์ฟตัดซ้ายมาเต้ยังเปิดหลังเท้าได้ครับลากไปโด่งๆไปโบจมจิบสวยงามครับเออลามโด่งๆไป้นี่ไม่มีปัญหาถ้ลามโด่งได้เลือกร้อมฟังกันเลย1-0ครับเต้เสือไปน้องเชียร์รับสวยงามครับลากมาอือเกือบติดส้นเจ้าเต้เหมือนกันครับ ต้องอขอแจ้งท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่าอแอดบินอาจจะพากลำเอียงไปทางเตจุลานิดนึงนะครับ <c oughs> เพราะว่าแอดบินมีส่วนเกี่ยวข้องกับโจเต้น,นิดหน่อยครับไม่ได้เยอะหรอกครับพอสนุกสนานพอได้ลุ้นครับ <c oughs> ยังอยู่ในช่วงต้นเกมครับตอนนี้เต้ม <c oughs> เตจุลานำอยู่หนึ่งต่อศูนย์ครับ <c oughs> เตเสือไปซ้ายไปน้องเชียร์รับสวย ลากมาโมงยอดติดหลังเท้าเตจุลาครับโมงดีครับว<อ>่เป็นยังบงอ่าเป็นยังเตบว่าเป็นยังงลูกนี้เตจุลายืนยันว่าไม่เสียนะครับแต่ว่าสายตากรรมการมองว่าเสียนะครับไม่เป็นไรครับยังไงก็กรรมการตัดสินไปที่สิ้นสุดครับผมเชียรยเซฟตัดมาเตรับไม่ดีเท่าไหร่ครับลากมาตั้งแต่ริมบึงครับโมงไปต้องเชียรับลูกแรกสวย ออล้วครับน้องเชียเริ่มมีเสียงคู่ครับนี่แหละครับคู่นี้แหละครับเต้กับเชียนี่แหละครับที่ไปเตะเหลี่ยมลังเท้ากันที่ไทยพีบีเอสครับยิงคู่กันนะครับแต่เหลี่ยมนี้เตะกันในราคาซ้อมๆครับแต้มอยู่ที่หนึ่งเท้าครับเชียเสิร์ปปันขวามาเต้รับสวยงามลากไปยังหม่งแก้ไขได้ดีครับแต่ลูกนี้ลากไกลตัวไปนิดครับ ตมหนึ่งเท่าครับเตเสียไล่ซ้ายไปเชียร์เปิดสวยเชียร์ลากโดงงมามง <c oughs> หรือว่าน้องเชียร์มงได้ดีครับเด็ประตูนะเตเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวขอลองเปลี่ยนมุมกล้องดูครับเผื่อสวยขึ้นครับ โอเคครับมุมนี้น่าจะดีขึ้นนะครับ <Okay. S 2> แต้มยังอยู่ที่หนึ่งเท่าครับน้องเชียร์เป็นฝ่ายเสิร์ตเตเปิดสวยครับลากโดดงไปโมงหรือว่ายังทําได้ดีครับเหลี่ยมนี้ดูแล้วคู่ขี้สูสีนะครับยังไม่รู้จะออกไงครับ <Okay. S 1> แทมหนึ่งเท่าครับน้องเชียร์รับลูกแรกสวยลากมา ยังอยู่ครับยังไม่เสียครับตีหลังเท้าโบงแก้ไขไปน้องเชียร์ทำไงครับเล่นลูกเอ้าโดนหลังเท้าเต้ครับเต้โมงไปไหนลูกสวยงามครับแหมถือว่าเจ้าเต้ทาได้ดีครับน้องเชียร์ใจร้อนไปครับเล่นลูกสองครับเมื่อลูกมาสักทู่ครับเต้ขึ้นนำสองตอนหนึ่งครับเต้เสิร์ฟไปเชียร์รับลูกแรกสวยครับลากมา ถือว่าไม่ใช่เหลี่ยมถนัดของทั้งคู่นะครับเป็นเหลี่ยมจีบเตะกันหน้าง,งานก็ต่อตัหนึ่งต่อสองครับน้องเชียร์เสิร์ฟไลซ้ายมาเตะเปิดสวยยังอยู่ครับน้องเชียร์ยังอยู่แก้ไขมาครับเตะรับลูกแรกสวยลูกสองสวยโมงได้ดีครับ ซาซาเต้าซายังไปเล่นเกมหลายจิ้มจมูกเกียวกับจิ้มซองเตจุฬาเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับจำสองตันหนึ่งครับเเสิร์ฟปั่นขวาไปลูกออกไปนิดเดียวครับแอบเกือบลงสามเหลี่ยมครับหนึต่อสหนึ่งต่อสองครับน้องเชียร์เสิร์ฟปั่นขวามาลูกออกครับ สองต่นหนึ่งครับเสิร์ฟปานขวาไปเชียร์เปิดลูกแรกสวยครับลากมามีโยกหัวหลอกได้ดีครับ<อ>หนึ่งต่อสองครับน้องเชียร์เสิร์ฟหยอดซ้ายเต้ยังมียังมีเซครับยังอยู่โว้ย แต่จะบอกว่ายังอยู่ครับแต่มีเซรครับสอ,สองตัอหนึ่งครับเต้จุลาเสริฟเสริฟยอดมาน้องเคียร์เปิดสวยลาค่อนข้างห่างครับยอดหูหลังเท้ายอดเต้เตไม่ยอมขึ้นครับแถือว่าสูสีกันมากครับคู่นี้ครับ1ต่อ2อครับน,น้องเคียร์เสริฟ เตะเปิดสวยลากไปหยอดคืนครับสามสองลองสามสองลองไงใครต่อก็ลองใครต่อก็ลองผมไม่คนต่อเลือดเลยผมจะลอง เอาถ้าใครต่อราคาดิผมไม่เลือกเลยว่าเล่นฝั่งไหนผมสามสองลองตั้งหนึ่งต่อสองครับน้องเคียร์เสิร์ปัน่นขวามาเต้เปิดลูกแรงไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่ยังมงแก้ไขได้ดีครับ ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่นะครับอย่าลืมกดติดตามกดซับสไครต์ไว้ด้วยนะครับอ่ะแล้วครับน้องเคียร์ถอดเสื้อแล้วครับเออผู้ใดว่าอะไรสุดยันยันของฟอรมเด้อเจ้ายางยันของฟอรมเด้อก์มอย่างนี้บอกไปเสียร์ดังๆยันยันของฟอรมเด้อ เดยวเขาทีนเขาหาไปอย่างนั้นโกอยู่สองหนึ่งสองตอนนึงรับเตะจุฬาเสอร์ปันขวาน้องเชียร์รับสวยครับลากมาเตะเตะชวนมาเชียร์กีบงไปมุ้งแค็ปเอ้ยเราทั้งเอาเดี๋ยวกันจับทั้งหน่น้องเชียร์เป็นฝ่ายเสิร์ฟครับหนึ่งสองครับ เชียเสิบย,ยอดมาเต้รับลูกแรกสวยลากดโดงๆบอยโบ่โงลงสวยงามครับ <c oughs> เฮ้ยรับลูกแรกดีขึ้นแล้วนะ <c oughs> <c oughs> เราอ่ะเออเดี๋ยวพี่พาไปเต้เดียวกับกาลา <c oughs> สองต่อนหนึ่งครับ <c oughs> <c oughs> เต้จุฬลาเสิฟโ <c oughs> อ้ไม่ข้ามครับ น้องเชียร์นี่ดีที่นักเรียนไทยนะครเชียร์เสิปั่นขวามาเตะรับสวยลาไปโดงๆโอ้โหเกือบติดหลังเท้าน้องเชียร์ครับจ่อสองต่อหนึ่งครับเตะจุลาเสิร์ฟน้องเชียร์รับสวยลากมาติดส้นยังอยู่เตะแก้ไขไปน้องเชียร์รับหนึ่งสองลากมา ห,หม่งเรียกเส้นได้ดีครับเป็นว่าเชียร์มาเป็นห,หม่งบุ้งแข็งหนึ่งต่อสองครับเชียร์เสิร์ฟไล้ซ้ายมาเตยังเปิดได้ครับอโอ้โห,โหโตเตย์มงเฉียนได้ดีครับ เกมนี้โดนก็คู่ง่ะดิ้นเนีเ่เธอเพิ่งโดนต่อสองต่อหนึ่งครับเตะเสิร์ฟยอดน้องเชียร์รับลูกแรกสวยครับลากมาลูกเขาโดนไปง่าเดียเอาลูกลูกลาบยุก,การกับดาวทักเอาลูกเตะลูกลาบยุก,การเขาไปใส้กันได้ไปเดือดต่อหนึ่ง,งต่อสองครับเตะเชียร์เสิร์ฟมาเตะรับสวย โอ้โหเกือบโดนน้องเชียร์เกี่ยวครับเจ้าเจุฬาเป็นฝ่ายเสิร์ฟปั่นขวาไปเอ้าน้องเชียร์หลุดครับเต้จุฬาขึ้นนำสามต่อหนึ่งครับ ดาวทา,งา้งกระโดดเดี๋ยวก็ดาวทาง้งถือสามต่อหนึ่งครับเต้เสิร์ฟไล่ซ้ายไปเชียร์เปิดสวยลากมาถือว่าน้องเชียร์ดึงจังหวะหลอกได้ดีครับ 1> 1หนึ่งต่อสามครับน้องเชียร์เสิร์ฟไล่ซ้ายมาครับเต้เปิดสวย โดนเกี่ยวซ้ายครับน้องเชียร์ทำไงเขามงดันขึ้นปา้ปาฟ้าดอกป้าฟ้าดอกน้องเชียร์ไล่มาเป็น2ต่อ3ครับเกือบฟาวเหมือนกันครับอ2อต่อ3ครับเดี๋ยวมาเตะเปิดสวยลากไปโดนเกี่ยวครับน้องเชียร์ทำไง ยังอยู่เต้ไปไหนโอ้โหเอาเต้ขาอ่อนครับเออไม่รู้ว่าเมื่อคืนเมื่อเช้าสุยมาหรือเปล่าครับไม่ได้สุยครับไม่ได้สุยครับเมียสุยเองครับ, <laughs> <laughs> บสองสามต่อสองครับเปิฟไปเชียร์เปิดสวยลากมาอื จะเตะเดาทางถูกแล้วนะครับแต่ยังเกี่ยวไม่ขึ้นครับแต่เกมนี้ต้องวัดกันที่กำลังครับกำลังใครจะดีกว่ากันครับสองสอต่อสครับอย่าเสือมาเต้รับสวยลาค่อนข้างห่างครับหลังเท้าน้องเชียไม่อยู่ครับดูครับกองเชียของยอเตจุลาครับนน่นครับ ไปนั่งอยู่นอกลูกกงงะนรับกองเชียร์ของเจ้าเต้จุฬาครับเฮ้ยน้อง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 ตามดาวสามคนนั่นน่ะเข้ามาข้างในได้ตำรวจเขาไม่จับหรอกออกครับโอ้ยดังเชียคือเหรอวะ ตเตะเซฟยอดเอ้าน้องเชียร์หลุดครับดูเหมือนน้องเชียร์ตอนนี้เหงื่อท่วมเลยนะครับเพราะที่ผมสังเกตดูช่วงซูเปอร์ไฟที่ผ่านมากับตอนนี้น้องเชียร์ดูทวมขึ้นนะครับดูหุ่นน้องเชียร์อ้วนขึ้นเยอะครับน้ำหนักน่าจะขึ้นมาหลายกิโลครับตเตะเ์ฟน้องเชียร์เปิดสวย เอาโดนส้นเจ้าเต้ครับเต้ทำงานอโอ้โหบวกได้ดีครับส้นก็ทำงานครับส้นทำงานแล้วแผลแบบนี้แอดมินต้องขอจับมือด้วยครับเอออย่าลืมนะครับผมแจ้งไว้ตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะครับ <c oughs> แอดมินอาจจะภาคล้ำเอียงนิดนึงนะครับ ชมัมาเตี๋ยตะก้อนเพราะไม่แม่น้ำเดินเนาะตอนนี้เต้จุฬาขึ้นนำหกต่อสองครับเอ้ยอย่าเพิ่งไปคุยเรื่องอื่นนักกีฬาเขารอแต้มหกต่อสองครับเต้จุฬาเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ กล้อกเขาเชิญชม u ูทูบยู u ูบนียไงก็ไผ่ก็ไผ่เต้ได้เคียร์ให้เอามานี้เหรอหกสองหยาดบระเด็นเงินลอยเต้ยุกงก็ไผ่เรอเด้อสองสอ น้องเชียเสิร์ฟไล้ซ้ายไปเต้เปิดสวยครับลากมามถือว่าเต้บ่งได้ดีครับนั่นตั้งหกต่อสองครับเต้จุฬาเสิร์ฟครับเสิร์ฟหยอดมาน้องเชียเปิดหลังเท้าได้ครับลากมาล้ครับ แต่ซูเปอร์ไฟดูเชียอวบขึ้นนะเนี่ยสองต่อหกครับน้องเชียเสิร์ฟครับเ <5. S 1> ตเปิดหลังเท้าได้ครับลากโดง่โดงๆมาค่อนข้างห่างครับอื <5. S 1> แต่ยังงงได้ดีครับแ้มหต่อสองครับ เต้จุลาเป็นฝ่ายเสิร์ฟน้องเชียร์เปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับลากทางครับต้องแก้ไขไปแล้วเหยียงอยู่เต้ฟีบอลมาครับเี <c oughs> ยร์ทำยังไงห่างอีกแล้วครับเกี่ยว<ๆ>ส้วนได้ครับเต้ลากมาไปไหนไไโอ้โหหลอกได้ดีครับ ตอนนี้สิ่งที่เต้เหนือกว่าน่าจะเป็นพละกำลังแล้วครับตอนนี้ครับเตจุลาขึ้นนำเจ็ดต่อสองครับเจ <1, 2. S 1> เตจุลาเสิร์ฟปั่นขวามาน้องเชียร์เปิดหัวไม่ดีเท่าไหร่ครับลากค่อนข้างห่างครับ เอาเตะรับลูกแรกได้ครับลากมองไมไหนอมองได้ดีครับ <Okay. S 1> เตยจุลาหนีไปเป็น8ต่อ2ครับ <Okay. S 1> เตยจุลาเป็นฝ่ายเสิร์ฟ oh. เสิร์ฟย,ยอดขวามาครับเชียร์เปิดสวยลากหางอีกแล้วครับโอ้โหแต่ยังหลอกได้ดีครับ สองต่อแปดครับน้องเชียร์เป็นฝ่ายเสิร์ฟเสิร์ฟไล้ายมาเต้เปิดสวยครับลากมาสวยงามครับถลากได้ก็ไม่มีปัญหาครับเหลี่ยมตีหัวนี้ถ้าลูกสองล่างไม่เข้าจุดนี้มีสิทธิ์โดนเกี่ยวครับเพื่องเพิ่ง น้องเชียร์รับลูกแรกไม่ดีเท่าไหร่ครับลากทางอีกแล้วครับแก้ไขไปเต้เปิดหัวมีเซครับแต่ยังอยู่ครับโอ้โหบงได้ยังไงครับแหมใช้รองเท้ายี่ห้ออะไรครับเบรกดีเหลือเกินครับเดนลบเด้ลบเด้ 9ตมเก้าต่อสองครับเต้เสิร์ฟปัดนขวามาเยอะลากสวยครับโดนเกี่ยวหลังเท้าใครหลังเท้าซ้ายครับเฮ้โอ้โหเหมือนเต้จะเดาทางลูกเสิร์ฟได้ครับโอ้ด็กหน่อยเบื่อมองเย์เด็กหน่อยนะ ตอนนี้เจ้าเต้หนีไปเป็น10ต่อ2ครับแข่งขันกันที่12งแตมไม่มีเดียวนะครับน้องเชียร์รับไม่ดีเท่าไหร่ครับยอดติดหลังเท้าเจ้าเต้ครับเ<อ>ต้ลากมาค่อนข้างห่างโงไปน้องเชียร์ยังอยู่เอาเลยเชีย,ชยร์เชียร์ยรต้องแก้ไขไปโอ้โหแก้ไขได้ดีครับแหมลงข้างเส้นครับใครจะไปรับครับลูกอย่างนี้ครับ เดี๋ยวตะก,ก้อตะก,ก้อออกแนี้เอเชีย์เชียระวังเหยียบแล้วก็อสอ0ส,สอต่อสิครับน้องเชียร์เสือปั่นขวามาเตะรับสวยเตะลาค่อนข,ข้างห่างครับโอ้โหแตยังหมงงแก้ไขได้ดีครับเตยจุลาเป็นฝ่ายเสร์ฟครับแต้ม10ต่อ2จุดพุมาครับ ลูกออกไปเยอะครับเ,เต๋ยอย่าไปฟังนายนะใครเขาเตะเก่งกวเจ<อ>ะของใครไปฟังเขาเต๋ยังอยู่ครับโอ้โหเมื่อ <c oughs> <c oughs> กี้เขาเต๋เพิ่งเต๋กินพี่อย่าไปฟังเขาสิ เต้จุฬาเป <t> ็นฝ่ายเสิร์ฟครับแต้มสิบต่อสองครับน้องเชียร์หลุดครับน้องเชียร์พอจะหลุดก็หลุดง่ายๆครับเต้แต้มเดียวเกมครับแต้มสิบเอ็ดต่อสองครับสิบเอ็ดสองเต้เสิร์ฟไลซ้ายลูกลงครับจบเกมครับสรุปผลการแข่งขันครับน้องเจ้าเต้จุฬาชนะน้องเชียร์สวนสยามไปได้ด้วยสกอร์12ต่อ2ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดติดตามกดกดซับสไครต์ไว้ด้วยนะครับเรามีแต่ก็ดีๆให้ชมกันอยู่เรื่อยครับ